สวัสดีครับ กลับมาพบกับคลิปนี้นะครับ วันนี้ก็เจอกับลุงรงค์อีกครั้งหนึ่ง
ครับ
นะครับ ทุกครั้งที่เหตุเกิดโศกนาฏกรรมของฟุตบอล ไม่ว่าจะเป็นแมนยูหรือลิเวอร์พูลแปลกนะ
เราก็ ก็เราก็จะมาเจอกันโดยที่ไม่ได้นัดหมายเราไม่ได้นัดหมายเพื่อมาเจอกันเพื่อมาทำคลิปแต่เราเจอกันในรายการ
เออพี่ ไม่ใช่ อ่าแต่
เจอ
ทุกครั้งเลยเนี่ย
ทุกครั้งก็จะมีก่อนหน้าวันหรือสองวันเนี่ย
ถ่ายละครมั่ง <laughs> ใช่
เนี่ยอันนี้ก็คือก่อนหน้าเมื่อเมื่อวันศุกร์นี้
อ่า
ก็เจอเหตุการณ์
ลิเวอร์พูลแพ้
ลิเวอร์พูลแพ้แมนยูแพ้
<laughs>
มันเป็นเรื่องที่มันเป็นเรื่องที่ไม่รู้จะพูดยังไงแต่ว่าเอ่อเหตุการณ์มันเป็นอย่างนั้นจริงๆอ่ะมาเล่าเรื่องเอาลิเวอร์พูลก่อนดีกว่า
จ้าจ้าจ้า อ่าอ่าวางไว้เลยจ้ะ อ่าลิเวอร์พูลก่อนทีละทีละทีละแผลเลย
คือลุงเนี่ยเป็นคนที่ดูบอลแล้วดูจริงๆแล้วโดยเฉพาะแมนยูลิเวอร์พูลแมนซีอาร์เซนอลเชลซีทีมสเปอร์อะไรเงี้ยทีมไอ้เป๊ปหัวตารางไอ้ที่ทีมดังเนี่ยเวลาเตะแล้วไม่ดูไม่ได้
เชลซีสเปอร์ อืม
มันเหมือนกับเสพติดอ่า
คืออยากจะบอกว่าวันนั้นเนี่ยในในใจในใจหนูนะ คิดว่ายังไงลิเวอร์พูลก็แพ้อ่าลิเวอร์พูลคือแบบเขาเรียกอะไรไม่ชนะในใจหนูนะ
อ่าอ่า
ต้องยอมรับความจริงก่อนว่า
อ่า
ยังไงลิเวอร์พูลไม่ชนะเพราะด้วยศักยภาพของแมนซิตี้แต่หนูคิดเหมือนแฟนบอลลิเวอร์พูลหลายๆคนคือพอเออร์ลิงเบลฮาแลนด์แม่งเจ็บ
อืม
พี่เครื่องทำประตูมันหายไปอะ
คือประตูมันหายไปน่าจะน่าจะ
พอสู้ได้
น่าจะไม่แพ้อ่ะ
อ่ะพอสู้ได้
อ่าถึงขนาดไม่ต้องชนะก็ได้
แต่คิดว่าน่าจะพอสู้ได้
ลิเวอร์พูลไม่น่าจะอ่า
เพราะว่า
พอซาร่ายิงลูกแรกปั๊บเนี่ยเราคิดว่าเอาแล้วเหนื่อยแล้วแมนซีเหนื่อย
หนักหนักแล้ว
อ่าแมนซีเหนื่อยแล้วเผลอๆวันเนี้ยถ้าเกิดสมมุติว่า
<laughs> คาบ้านคาบ้าน
ลิเวอร์ลิเวอร์พูลยันดีๆนะเผลอๆชนะ
คาบ้าน
คาบ้านเลยเออเพราะว่าไอ้เครื่องจักรประตูเนี่ยมันหาเล่นไม่ไม่ได้ลงใช่ไหมอ่ามันเอาตัวอาร์เจนตินาลงแทนไอ้ชื่ออะไร
อ่า อ่า
ไอ้กิ้งก่องไอ้กิ้งก่องลงแทน
ไข่กินกล่อง
<laughs> จำชื่อไม่ได้ชื่อชื่อ
<laughs> ใครใครพูดถึงใคร
ไอ้ไอ้แมสซี่อ่ะไอ้ตัวกองหน้าที่เอามาแทนอ่ะมาแทนฮาแลนด์อ่ะ
อะอะไรเอออ่ะฝั่งซ้ายใช่ไหมล่ะ
อ่า
เออนั่นแหละช่างมันเถอะ
อ่าอ่าอ่ามีฝั่งขวาสิฝั่งซ้ายมันกิริต
เออ ฝั่งขวาเลียดมาเลสไง
เอ่อริยานไม่ใช่ริยานมาเลสสิ
ตรงตรงกลางเหรอ
ตรงกลางๆอ่ะไม่ตัวที่มันเป็นสำรองของฮาแลนด์อ่ะ
เออเออรู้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 ช่างแม่งเหอะช่างแม่งเหอะ
เออไอตัวเนี้ยอ่ะ โอเค
ฮะพี่พี่เปิ้ลพี่เปิ้ล
พี่เปิ้ลมานี่กระแตอาสยาม
พี่ก็เอ้ยเอ้ยพี่กระแตมาดิพี่กระแตมาดิ
สวยมากเลยอ่ะ
สวยมาก
เออ
ถึงมีลูกแล้วก็สวย
สวยเลยอ่ะหุ่นเหินเป๊ะเลยอ่ะ
อืมเวอร์จริงๆเวอร์
เงยเมื่อ
จริง
จริง
กี้เดินมากูดูตบตูดก่อนเลยนะอันดับแรก
จังไรอะพี่เนี่ย
<laughs> กระแตน่ารัก
ๆเอ้ยนี่อันนี้ไลฟ์เหรอ
เออเป็น
ไม่ใช่ ทำคลิปลงใน YouTube ช่องของพี่
อ๋อ โอเคค่ะ
ก็ก็
อ่ะคือบอลเนี่ยมันยิงมันพอซาร่ายิงเข้าไปแล้วหลังจากนั้น
ใจฟูนะ
อ่าอ่าอ่าถ้าแฟนอ่า
ไปเรียกพู
ลิเวอร์พูลก็ใจฟู แต่ครั้นี้เนี่ยจังหวะวันนั้นเนี่ยแจ็คกิลลิชแม่ง
มันมีอีกลูกหนึ่งที่แบบ
เหมือนเหมือนจะสองเออเหมือนจะสองศูนย์
ซาร่าหลุดไปอ่าถ้าสองศูนย์หนูว่า
เออ
สถานการณ์ไม่ใช่แบบนี้
อ่าเสร็จเรียบร้อยปั๊บมันเกิดปรากฏการณ์ที่แจ็คกิลลิชแม่งเข้าตีนเข้าอะไรอย่างเงี้ย
คือหนูไม่เข้าใจเหมือนวันนั้นเนี่ยเหมือน
เป็นเทพไปเลย
เหมือนลิเวอร์พูลแม่งแข่งกับแจ็คกี้ลีคนเดียว
เออ
ทั้ง assist
ใช่
ทั้งยิง
ใช่
พอโมเมดซาร่าจะยิงลูกสองแม่งสกัดหน้าโกตัวเอง
เออ
คือหนูบอกเลยว่ากองกลางของลิเวอร์พูลนั้นน่ะมันไม่ได้โชว์ฟอร์มเก่า
อืม
มันโชว์ฟอร์มแก่
อืม
คือ ฟาบินโญ่ก็ช้า จอร์แดนเฮนเดอร์สันก็ช้าแล้วหนู
ช้าเลยปิดไม่อยู่เลย
ไม่อยู่
ปิดไม่อยู่เลย
และหนูไม่เข้าใจนะว่าเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์เนี่ย
อืม
เหมือนมึงดีดมาจากไหนหรือว่ามันไปคิดอะไรในใจว่าเฮ้ยกูคือ แบบต้องมี passion พี่ลงสังเกตไหมว่ามันวิ่งไปทุกตำแหน่ง
อืม
เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์เนี่ยไปเล่นหน้า
อ่า
ไปอยู่ข้าง
อ่า
แล้วลูกที่โดนตีเสมอน่ะมึงห้อยอยู่ต่ำกว่าเซนเตอร์
เออ
นั่นน่ะมึงคืออะไรอะไรของมึงหนูไม่เข้าใจ คือเดี๋ยวอะไรอ่ะ
ก็เลยแพ้ไปเท่าไหร่สี่หนึ่ง
ตีหนึ่ง
เออคือแล้วต้องบอกว่าวันนั้นแจ็คกิลลิชเล่นดีแล้วอย่างแมนซีเนี่ยจังหวะจังหวะบอลมันได้หมดทุกอย่างเลย
อืมมันมัน
แล้วพอมันโดนลูกสองลูกเออลูกตีเสมอปั๊บเริ่มรวนแล้วเริ่มรวนแล้วพอสอง
หนูจะบอกว่าไม่ใช่จังหวะบอลมันได้หรอกลิเวอร์พูลไม่ไม่เอา
อืม อืม
เข้าใจไหมพี่มันไม่เอาอ่ะมันไม่วิ่งมันไม่ไล่กันพี่บอลเนี่ยมึงให้เขาต่อกันแบบมึงเหมือนเป็นกรวยจราจรอ่ะ
เออ
คือไม่วิ่งไล่ไม่ press ไม่อะไรมันเหมือนว่าตอนแรกๆเนี่ยมันพยายาม press
อืม
แต่พอ press แล้วแมนซีมันแก้ press ได้นี่ก็คือจบ
อืม
เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุดใช่ไหมแล้วแบบกลายเป็นแบบว่า ก็เลยท้อ
มาพอพอท้อปั๊บก็โดนลูกสองลูกสามลูกสี่ไปวันนั้นเอ่อเป็นการแพ้ที่ถ้าถ้าถามลุงรงก็ถือว่าแพ้เยอะไม่นับศูนย์ เจ็ดศูนย์ที่เอ่อแมนยูแพ้
อ่า
เอ่อลิเวอร์พูลไม่นับนะก็ถือว่าแพ้เยอะ
หมด หมดทางสู้เอางี้แหละหมดทางสู้พูดเลยว่าหมดทางสู้
อ่าหมดทางสู้ดีกว่า อ่า เพราะบอลเกตสูสีกันเนี่ยมันไม่ได้แพ้เยอะขนาดนั้นหรอกเต็มที่ก็สองหนึ่งหรือสามสองอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่ะพอจบลิเวอร์พูลปุ๊บเนี่ยขอเล่าเหตุการณ์หน่อย
เออ
แฟนลิเวอร์พูลก็ถามว่า ท้อไหมก็ท้อเหนื่อยไหมก็เหนื่อย
อืม อืม
อายไหมที่แฟนลิเวแฟนแมนยูเขามาล้อมั่งตีหนึ่งเนื้อนี่นั่นเก่งแต่ก็กูอะไรเงี้ย
อืม
ก็ก็ก็แต่หนูก็จะพยายามตอนแรกจะลงคลิปแต่ก็ยังไม่ลงดีกว่าเพราะว่าแมนยูแข่งวันอาทิตย์
อืมก็เลยก็เลยรอดูแมนยู
เขากะว่าเออกะว่า จะด่าด่าลิเวอร์พูลแล้วก็ถ้าแมนยูชนะก็อาจจะเชิดชูแมนยูหน่อย
เออ
อ่ามาถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
ไปเยือนนิวคาสเซิล
อ่าเอติฮัดสเตเดียม
เอ่อเอติฮัดสเตเดียมเนี่ยมันเป็นสนามที่ใหญ่มากๆไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ อ่าโรเจมไม่ใช่เซนต์เจมส์ปาร์ค
เอ่อ เอ่อไม่ใช่ไม่ใช่ เซนต์เจมส์พาร์ค
โทษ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 
เซนต์เจมส์พาร์คเนี่ยมันถ้าเกิดเป็นภาคเป็นภาคในประเทศไทยก็อยู่ภาคอีสาน
อีสานแล้วใหญ่มาก
อ่าและเป็นสนามที่ใหญ่มากนิวคาสเซิลเนี่ยเป็นสโมสรที่ยิ่งใหญ่มาช้านานแล้ว
ใช่
สาลิกาดงสมัยก่อนเขาก็อลันเชียเรอร์นะ
ถูกต้อง
อลันเชียเรอร์นะเป็นเป็นเอ่อ
ถูกต้อง เป็นคู่แค้นเอ่อร่วมแคว้นกับซันเดอร์แลนด์
ใช่ใช่มันเป็น มันเป็นเมืองเมืองนิวคาสเซิลเป็นเมืองที่ใหญ่แล้วก็เอ่อสนามแห่งนี้ก็เป็นสนามที่ใหญ่
ใหญ่ หนูเคยไปถ่ายรูปเซนต์เจปาร์คนะใหญ่มาก
แล้วแฟนบอลแม่งวันนั้นเนี่ยนะก็หึมเลยนะก็หึม
คือ
เชียร์แบบว่าอันนี้ว่าถ้าใครได้อยู่ในสนามเนี่ยจะมีความกดดันเรื่องแฟนบอลมาก
ใช่ใช่ใช่ถ้าเป็นเจ้าถิ่นก็จะแบบ
เออฮึกเหิมฮึกเหิม
จะมีพลัง อ่า
สังเกตดูหลายครั้งอ่ะที่เออนักเตะนิวคาสเซิลอ่ะอืมเออแล้วเสียงมันแล้วเสียงถ้าใครอยู่ในสนามเสียงมันพอเอามือขึ้นอย่างเงี้ยปั๊บ
เฮ้ยแบบบิ้วอะบิ้ว เว้วเว้ว
ว้าว ว้าว
เว้ว
ว้าวเนี่ยแล้วนักเตะฝ่ายตรงข้ามเนี่ยจะกดดัน
เว้ว ใช่
หลายคนบอกว่าหลายคนไม่รู้นะว่ามึงเป็นเจ้าบ้านกับมึงเป็นทีมเยือนทำไมทำไมมึงเออเป็นรองเขาวะเป็นรองเจ้าบ้านเอ่อทั้งทั้งที่ฝีมือระดับชั้นมึงอาจจะเหนือกว่าอันนี้ดีกว่าบอลที่มีแต้มเท่ากันสมมติห้าสิบห้าแต้มเนี่ยถ้าทีมเยือนเนี่ยจะเป็นต่อถึงครึ่งลูกนะ
ต่างกันยังไง อ่า มึงเหนือ เหนือกว่า ใช่
จะเป็นต่อประมาณครึ่งลูกนะหรือครึ่งควบลูกเลยนะทำไมถึงเป็นอย่างนั้นน่ะนี่แหละสาเหตุที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะว่าแฟนบอลกดดัน
ใช่ แฟนบอล
ใครเล่นในบ้านจะได้เปรียบ
ใช่แล้วสนามเซนต์เจปาร์คเนี่ยแมตช์ล่าสุดเมื่อวันอาทิตย์เนี่ย
อืม
คือหนูสังเกตอะแฟนแมนยูไม่ขึ้นอยู่ข้างบน
อืม
ต่อให้ส่งเสียงมายังไงมันก็ถึงข้างล่างไม่ถึง
ไม่ถือไม่ถืออ่ะโอเคอ่ะลูกเกม
รูปเกม
ลูกเกมเนี่ยวันนั้นนิวคาสเซิลผีเข้า
อ่า
ต้องบอกเลยว่าผีเข้าแล้วแบบว่ามุ่งมั่นที่จะเอาชนะอย่างเดียวแล้วต่อบอลสวยๆแบบได้เยอะมาก
คือหนูว่า passion มันมีมากกว่าแฟนแมนยู
อ่า
passion มันมีมากกว่านักเตะแมนยูหนูไม่เข้าใจเหมือนกันว่าพี่บอลมาเนี่ยมาเนี่ย
กำลัง
พี่บอลมาพี่บอล
เอ่อไอบอลมาคือพูดถึงเรื่องถึงเรื่องฟุตบอลกัน
เรื่องฟุตบอล เนี่ยลูกพึ่งนักบอลบอลก็มา
โอ้แมนยูลิเวอร์พูลแล้วคุยกัน
ใช่ใช่
<laughs> ใช่
ใช่กูกำลังคุยกูกำลังคุยเรื่อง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 โดนทั้งคู่อ่ะ
โอ้
ไม่ใช่
ล่าสุดแมนยูเละนะ
ไอ้เหี้ยนี่เล็กกว่า
<laughs>
ไอ้ไอ้นี่เล็กกว่าคือจะบอกว่าสนามในวันนั้นมันมันมันสร้างความกดดันให้กับแฟนแมนยู
อ่า อ่า
แล้วก็แฟนแมนยูก็เออ
แก้ตัวไปเรื่อยพูดไปเรื่อยมันไม่ไหวก็ไม่ไหวก็แค่นี้เอง
ไม่ใช่แก้ตัว กูพูดถึงกูพูดถึงความเป็นจริงว่าแฟนแมนยูมันมีอยู่กลุ่มน้อยกลุ่มน้อยที่ไป
เออ
นี่แฟนนิวคาสเซิลนะเนี่ย
เยือน เออ
แฟนนิวคาสเซิล
แมนยู
อ๋อ
เออ
คือแล้วเออเอ่อพอโดนพอโดนลูกแรกไปแล้วเกมมันก็เลยเปลี่ยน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 ในที่นี้หมายถึงว่าเปลี่ยนไปในทางที่ดีของไอ้นั่น
อ่า นิวคาสเซิล
เอ่อแมนยูจะทำอะไรก็ไม่เข้าตีนไม่เข้าจังหวะแล้วพอโดน สองศูนย์ ปั๊บเทนฮากเปลี่ยน หลายคนเนี่ยเข้าไปดูในคอมเมนต์น่ะ คนที่เล่นบอลไม่เป็น
อืม
ก็จะบอกว่าเปลี่ยนกองหลังออกไปสองทำไมแล้วเอากองหลังเรนีเลิฟเข้ามาแทนทำไมเอาวาลานออกทำไมเอามันติเนสออกทำไม
อืม อ่า
แล้วทำไมจึงเอาเอากองหลังมาตัวเดียว
อ่า
คนดูบอลไม่เป็นก็จะว่าแบบนั้นว่าบอลเป็นรองแต่เอากองหลังออกซะชีพกองหลังมีสี่ตัวเหลือสามตัว
อ่า
เขาต้องการเกมบุกเขาต้องการเกมบุกเขาจึงเอากองหลังให้เหลือสามตัว
บุก ใช่ อ่า
แล้วเอาเอ่อกองหน้าเพิ่มไป
ใช่
แพ้ก็แพ้ไม่ได้ทำหน้าตาอะไร
เอาปาจิตรีเอาปาจิตรีชื่ออะไรวะชื่อเรียกเรียกยากที่ไป
เออ เป
เปรติตี
เปสกี้อะไรสักอย่างนะ
เป็นตรีอะลงคำว่าตรีอะแล้วก็เอาเออ
อ่า เปยสตรีเปยสตรี
เปเรสตีเออลงแล้วก็เอาไอ
เปยสตรี เรือเลิฟลง
มาลินลบลงอีกคนหนึ่งไอเอ่อแบ็คขวาไอ จีจีดอะมาไม่ใช่ดอร์ทมุนด์อะเฟสแล้วก็มาที่มาจากดอร์ทมุนด์อะ
เฟรดเฟรด ซันโช
ซานโชเอามาเพื่อสร้างเกมบุก เพราะบอลมันโดนไปแล้วสองเมตรเข้าใจไหมต้องเข้าใจเทนฮากอ่ะโอเคตรงนี้บางคนไม่เข้าใจก็ไปว่าไปว่าเทนฮากมีอีกเรื่องหนึ่งไปด่าเอ่ออเล็กซานโดรมาร์ติเนสว่าโดนเปลี่ยนออกแล้วตบเก้าอี้ตบเก้าอี้ใครไม่รู้ก็อาจจะหาว่าเอ่อ
ใช่ ใช่ อืม มาร์ติเนส แล้วมันโมโห ไม่ฟังโค้ชไม่เชื่อฟังโค้ช
ไม่ฟังโค้ชโค้ชเปลี่ยนแล้วโมโห
อ่าโมโห
เออบางคนเนี่ยเราเห็นได้เวลาโค้ชเปลี่ยนปั๊บเตะขวดเตะเก้าอี้เตะอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่มองหน้าไม่จับมือโค้ชอะไรเงี้ย
ไอ้มองหน้าอ่าอ่าอ่าแต่ไม่ใช่มาร์ติเนสมาร์ติเนสอารมณ์นั้นมันคือโมโหเอ่อโค้ชของ
โค้ชของนิวคาสเซิล
นิวคาสเซิล เอ่อชื่ออะไรไอ้จิงจุ้งอ่ะ
อ่าจีอ่าจี
ชื่อเอ่อโค้ชเพราะว่าโค้ชเขาทะเลาะกันระหว่างโค้ชกับโค้ช
เทนฮาก
เอ่อกับเทนฮากเขาทะเลาะกันก็เลยบอก
อ่า
เปรียบเสมือนปกป้องนาย
อ่าใช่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 
ปกป้องนายเหี้ยอะไรวะมึงเนี่ยโอ้ยจัดแม่งมึงนี่วะเหี้ย
เออ เออใช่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 
อะไรอย่างงี้ไง ก็ทำให้ให้คนเข้าใจไว้ด้วยบางทีแฟนแมนยูอาจจะไปเกลียดอเล็กซานโดรมาร์ติเนส
อ่าไม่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 
ไม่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 เอออเล็กซานโดรมาร์ติเนสดูเป็นคนนิสัยดี
โอ้โหพี่
อ่า
มันเวลามันอยู่ในสนามเนี่ย passion มันเต็มนะ
มันรักเออมันเล่น
passion แล้วแบบมัน
มันมันใจมันลิเวอร์เออใจมันแมนยูเลย
มันกล้าปะทะ
ใช
กล้าเสียบแล้วจ่ายบอลดีมาร์ติเนสหนูบอกเลยว่าคือถ้าหาคนที่แบบ
่ อืม อืม
เขาเรียกอะไรถ้าเอาแบบว่าคนที่อนาคตไกลๆมาคู่กับมันนะแมนยูนี่
ใช่
หลายหนูบอกเลยหลายกาจมาก
ใช่ใช่ใช่เขาเลยเคลียร์สองข้อให้ท่านได้ทราบว่ามันเรื่องเหตุการณ์มันเป็นอย่างนี้
อ่ะแล้วถามพี่ลงว่า
อืม
ถามพี่ว่า ทั้งเกมเนี่ยแมนยูยิงเข้ากรอบครั้งเดียวมันเกิดอะไรขึ้น
ก็ยังงงอยู่อ่ะ ยังงงอยู่ว่าแมนยูยิงเข้ากรอบเลยเกิดขึ้นเพราะกองกลาง กองกลางเก็บบอลไม่ได้
อืม
กองกลางเก็บบอลไม่ได้กองกลางไม่ได้บอลกองกลางจ่ายบอลผิดพลาด อะไรหลายๆอย่าง แล้วก็เอ่อฝั่งเอ่อฝั่งขวาอะไรผมต้องทองผมต้องทอง
อ๋อ
กูชอบจำชื่อไม่ได้ลิเวอร์พูลแอนโทนีแอนโทนีก็เอ่อสับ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 เสียสับสับสับเสียเราสับเสียโยเอ่อสับสับโยนเข้าไม่ได้อะไรต่ออะไรมันก็เลยเอ่อยิงไม่ได้เลยกองกลางวันนั้นถ้าเป็นเอ่อพี่
แอนโทนี อืม
พี่ จำชื่ออีกแล้ว
ที่ใบใบแดงไหมใบแดง
โดนแบนโดนแบนเออ
อ่า
พี่
อ่ะจู่ๆก็
พี่ภาษาเออพี่ภาษาไทย
มามาจากลิเวอร์พูล เกษมวิโรจน์
พี่เกษมพี่เกษมถ้าไปเจอถ้าวันนั้นพี่เกษมอยู่ก
พี่เกษมู
ว่า กูว่าเอาไม่ไม่แพ้อ่ะอย่างนี้ดีกว่าเออสู้ได้เออ
สู้ได้หนูว่าสู้ได้เพราะว่าเพราะว่าคาซิมิโร่หนูบอกว่ามันเป็นตัวมันตัวสับสับบอลสวิตช์บอล
อย่า อย่าลืมนะกองกองกลางสำคัญมากนะ
ใช่
กองกลางสำคัญมากนะ
บอลเนี่ยถ้าจะชนะหรือแพ้ดูแค่ตรงกลางพอ
ใช
ถ้าบอล่กองกลางเก็บบอลได้มันก็มีโอกาสที่จะทำเกมรุกได้มาก
เออ
ถูกไหมล่ะ
ใช่เพราะฉะนั้นแล้ววันนั้นน่ะแพ้กันที่กองกลาง
แต่ว่าวันนั้น อ่ะใช่
แพ้กันที่กองกลางเพราะกองกลางเก็บบอลไม่ได้จ่ายบอลไม่ได้มันก็เลยเนี่ยปัญหาแพ้
แล้วก็บอกว่ามันอาจจะเกิดประเด็นตรงที่ว่าอ่าสกอตแม็กโทมินีไปเล่นให้ทีมชาติสกอตแลนด์
อืม อืมยิงยิงไปสี่อ่า
สองนัดยิงสี่ประตู เทนฮากมาถึงก็เลยจับอ่ะงั้นมึงยิงคมใช่ไหมลองเล่นอยู่เหนือกับอ่าเหนือเนี่ยกองกลางอ่ะ
เหนือมาจากเอ่อบาเยิร์น <laughs> สัตว์จำชื่อไม่ได้อีกแล้ว
ไม่ใช่ สวิตเซอร์
สวิตเซอร์
เล่นอยู่บนสวิตเซอร์
อ่า
อ่าแล้วก็คือมันกลายเป็นว่า มันก็ไม่ช่วยกับเกมรับไงถูกป่ะพอ
ใช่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 
สกอตมิโทมินีไม่มาช่วยเกมรับ
ถ้ากองกลางนะถ้าใจลุงรงนะลุงรงอยากได้เอ่อพี่เกษมกับเฟส
อ่า
อ่าทำงานมันคนละแบบกัน
หรือหรือ อ่า อีริกเซนก็ได้อีริกเซนกับใครสักคน
อ่า อ่า
ถูกป่ะเพราะว่าหนูเชื่อว่ากับไอ้เกษมเนี่ยกับอีริกเซนเนี่ยมันเก๋า
อืม อ่ามันเข่าอยู่แล้ว
เก๋าแล้ว
เก็บบอลได้
ใช่
ฝังเอ่อจ่ายบอลทุก
แล้วมันสวิตช์บอลดีอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
คือเล่นสั้นเล่นยาวโต้กลับเร็วดึงจังหวะช้าอะไรเงี้ย
อืมทั้งนี้ทั้งนั้นในคลิปนี้อาจจะเป็นแค่ความคิดของคนสองคนที่
อ่ะอ่ะก็เป็น
ไม่ใช่ไม่ใช่เออเซียนอะไรมากมายนัก
ไม่ไม่เราไม่ได้จบโค้ชมาแต่ก็คือเราดูฟุตบอลมาร่วมๆยี่สิบกว่าปี
อ่า อ่าเออใช่เราก็อาจจะรู้เรื่องแหละแต่ว่าผิดพลาดพลั้งไปก็ก็ต้องขออภัยก็อย่าว่ากันบางทีอาจจะอาจจะไม่เออนึกชื่อไม่ออกหรืออะไรเงี้ยเรื่องนึกชื่อไม่ออกไม่ต้องเป็นกูเลยดีกว่ากูเนี่ยนึกชื่อไอ้นักฟุตบอลไม่ออกแต่กูรู้จักทุกตัวเพราะกูดูบอลมาประมาณสามสิบกว่าปีแล้ว
อ่ะ อย่าว่ากัน นึกชื่อไม่ออก อ่ะรู้ ใช่ใช่ใช่
ตั้งแต่สมัยเออตั้งเสาขึ้นมาแล้วก็เออเออตั้งเสาที่มันเป็นเสาเป็นแบบแหลมๆน่ะ
อ่า
เออติดที่บ้านกูจนมีดาวเทียมจนมีนู่นนี่โอ้โหทุกปีอ่ะ ต้องดูต้องดูตลอดเพราะฉะนั้นแล้วเป็นแฟนแฟนแมนยูดูแมนยูตั้งแต่อลิคันตนา
พี่พี่ลงนี่เป็นแฟนฟุต อืม
อืม
นะฮะ
โอเควันนี้ขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ติดตามดู
ก็ ยังไงก็เดี๋ยวถ้าหวังว่ายังยังยังขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะของเรายังอยู่นะครับการการติดไปนวมของเราเนี่ยนะฮะ
ถ้า
เลี้ยวเลี้ยวภู
แมนถ้าลิเวอร์พูลอยู่ในติดอยู่ในสี่จบจบฤดูกาลติดหนึ่งในสี่
อ่า
ไอไอโก้ไปโคลุงลง
ไปพาน้องๆด้วย
พาน้องๆไปด้วยแล้วเลี้ยงหมูหงหมูหันจะเอากี่ตัวจะแดกเฮียอะไรเชิญเลยครับฟรีไม่เก็บตังค์เลยแล้วก็มีที่นอนให้ด้วยมีเต็นท์ให้ด้วยมีกางเต็นท์ให้ด้วย
สวนสนุกแคคตัสไป อ่า อ่า แต่หนูว่า
ที่เจ อาร์ กางเต็นท์
แต่หนูว่าหนูคงจะไปโปรโมท
แต่ถ้าไม่ติดปั๊บ
โปรโมทคุณลง
ต้องไปอยู่ดีแต่จ่ายตังค์ จ่ายตังค์ทุกอย่างเลย
หนูว่าคงต้องใจแหละเพราะที่บ้านก็มีพอมีตังค์แหละ <laughs> เลี้ยวภู
โอเค อ้าวโอเคขอบคุณมาก
เลี้ยวภูไม่ไม่เอาเลยเลย
อ่ะมันไม่แน่หรอกมันไม่แน่หรอก
แล้ว เอาถ้า
หลังๆอาจจะชนะชนะตลอดนะสมมติชนะตลอดนะ
นะ ลิเวอร์พูลชนะตลอดนะแล้วแมนยูแพ้ตลอดไม่ได้ไป
อ่า
top four นะ
โอเค
แมนยูไม่ไปว่าว่าไง
ไป
ไม่ถ้าไม่ไป
โอ้ยสัตว์เดี๋ยวตบมากเลยคัด